นะโอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็มาแนะนำกิจกรรมกันครับ เดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดได้เท่านั้นกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มวันที่สุ่มกาชาก่อนแล้วกัน กาชา 10 ครั้งในวันนี้เป็นคิวของลูนาร่านะครับ เป็นโปเกมอนพลังจิตผีนะ ก็สุ่ม 10 ครั้งนะ ใครที่อยากได้ตัวนี้ก็มาสุ่มได้เลยนะครับ ส่วนรางวัลใช้เพชรเนี่ยจะเป็นกล่องประดับนะฮะ 45 กล่องนะฮะ 10,000 เพชรเนาะ แล้วก็จะมีเหรียญแฟลตอีก 17 เหรียญนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมกระโดดข้ามไปดูแลกแสงก่อนละกัน แลกแสงนะครับ ในวันนี้เนี่ยสัปดาห์นี้ครับ เป็นคิวของเจ้าลิงไฟ 2 ล่างเลยนะ แล้วก็มีชาเวิร์สนะครับ นิมเฟีย วอลเคเนียน เครดิโอ ฮูป้าด้วยนะ เจเนเซกนะครับ เมโลเอต้า2ล่าง วิจินี่ แลนเดอร์ลอส ทันเดอร์ลอส ทอร์นาดัส แล้วก็มีวิดิซิออน เทอราคิออน แล้วก็กราดอนใต้ดินนะครับ ประมาณนี้ กิจกรรมถัดไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ถุงรางวัล อ้าว มาแล้วครับผม ถุงรางวัลนะครับ เฮ้ย ผมจะบอกให้ว่าตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ไอ กิจกรรมที่เอาไว้เปลี่ยนร่างมิวทูเกราะแม่งมาโคตรบ่อยเลยครับ เมื่อปีที่แล้ว 2023 มาแค่ 2 ครั้งนะฮะ ปีเดียว ไอ้นี่ผ่านไปแค่ 3-4 เดือนนะฮะ มาแล้ว 3 ครั้งอ่ะ โคตรโหดเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะทำมิวทูเกราะร่างหนามนะครับ แนะนำให้ซื้อนะครับ บัตรแลกอุปกรณ์เกราะตัวนี้ไว้นะฮะ ก็มันจะเปลี่ยนจากTotal Gem นะครับ เป็น Next Gen Armor มันจะกลายเป็นมิวทูเกราะร่างหนามนะ วิธีการเปลี่ยนร่างหนามทำยังไงไปดูคลิปในช่องได้มีทำไว้หลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับอุปกรณ์เปลี่ยนร่างนะครับ Lizardon Y แล้วก็ Mewtwo X นะครับผมตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดประดับทั่วไปนะครับ กลางแล้วก็สูง แล้วก็มีน้ำยาด้วยนะครับยาทองคำแล้วก็ หินทักษะรัดพลังกายแล้วก็มีเนี่ยมีโซกาเลโอกับลูนาร่านะครับอ้าวนี่ถ้าใคร อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ 25,000 หรอ อันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ผมก็มาดูได้นะตรงนี้ ก็ต่อไปครับกิจกรรมเติมเงินเรื่องรางวัลนะฮะเติมเงินเรื่องรางวัลก็ 3,500 เพชรก็รางวัล A จะเป็นสติกเกอร์ร่างมาสเตอร์ของซุปกำเนิดนะครับ รางวัล B จะเป็นหนังสือกราดอนนะครับผมส่วน 7,000 เพชรก็จะเป็นสติกเกอร์ร่าง Master ของอาซูกำเนิดเหมือนกันครับจำนวน12 ชิ้นนะ ส่วนรางวัล B จะเป็นหนังสือกราดอนนะครับ240นะครับผม แล้วก็ 15,000เนี่ยจะเป็นรางวัล A จะเป็นหนังสือนะ410แล้วก็มีรางวัล B เป็นถ้วยนะครับส่วนนี้เลยนะครับ 30,000 เพชรจะเป็นนะครับอุปกรณ์นะครับรวมในคอสมานะ รางวัล A B เหมือนกันเลยนะครับผมตรงนี้อ่ะผ่านนะครับ ถัดไปเป็นกองทุนนะฮะกองทุนนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ร่าง Master ของดาวโอนะครับ10 ชิ้นนะแล้วก็ได้เพชรคืน1,000ด้วยราคา 6,250 เพชรนะครับ แล้วก็กิจกรรม reset นิสัยครับก็ใครที่ยังมีโปเกมอนที่นิสัยยังไม่ค่อยดีนะครับก็สามารถมา reset นิสัยได้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ reset นะครับแล้วก็จะใช้เพชรก็ได้แล้วแต่เราจะใช้นะครับ ก็สำหรับโปเกมอนโจมตีสายกายภาพนะครับถ้าเป็นสาย damage เนี่ยนะครับให้นำเป็นยึดติดถ้าเป็นสายเปิด buff นะครับช่วยเพื่อนเนี่ยให้เป็น ในส่วนของร่าเริงส่วนโปเกมอนโจมตีสายเวทนะครับถ้าเป็นสาย damage เป็นโบราณนะแล้วก็ถ้าเป็นตัวเปิด buff เนี่ยให้เป็นขี้ขลาดนะครับผมโอเคไหมประมาณนี้ แล้วก็จะมีส่วนคอแซนะครับกิจกรรมเติมเพชรนะฮะตรงนี้นะ ก็เป็นของสายเติมนะครับแล้วก็ต่อมานะฮะ ก็จะเป็นฟื้นฟูทรัพยากรครับสำหรับใครที่อยากจะฟื้นฟูทรัพยากรนะครับที่เราอยากจะได้จริงๆเราจะเป็น EXP เองหรือพลังกายเองก็สามารถที่จะใช้เพชรมา รับพลังกายตรงนี้ได้สำหรับใครที่ไม่มีนะครับพลังกายตรงนี้แสดงว่าคุณรับพลังกายตรงเวลาทุกวันนะฮะแต่เกิดใครพลาดรับพลังกายไม่ตรงเวลามันก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับเราก็ใช้เพชรในการซื้อคืนเข้ามานะครับจะซื้อครึ่งนึงหรือ 100% ก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยว่าเรามีเพชรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นกิจปฏิหารนะครับ สำหรับกิจปฏิหารเนี่ยนะครับ ก็ มี ดาวโอนะครับก็กับอาซูผู้กำเนิดนะครับก็อยู่กับเรา สิ้นเดือนนี้นะครับผม ก็ใช้หนังสือ500นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีสติกเกอร์ร่าง Master นะครับนี่เลยวันนี้มีคิวของดูนาร่าก็จะมีดูนาร่านะครับจะใช้ 5,000 เสียทั่วไปนะครับในการแลกทำร่าง Master นะ แล้วก็จะมีร่าง Resonance ของ Mewtwo X นะครับผม Mewtwo X Resonance นะครับใช้หนังสือการ์ดอนแรกส่วนMewtwo X ร่าง Master เนี่ยก็ใช้หนังสือการ์ดอนเหมือนกัน500เนาะ แล้วก็จะมีอาวุธนะครับของเจ้า Mewtwo X Resonance นะฮะเป็น King Lock นะ ใช้หนังสือแค่10เองนะครับบวก3นะ ก็เพิ่มแรงโจมตี 15% ให้กับ Mewtwo X Resonance ทุกครั้งติดคีจะเพิ่ม speed 3% สะสมได้ 5 ครั้งก็คือสูงสุด 15% นั่นแหละนะครับ ส่วน Mewtwo Y Resonance ครับ จะใช้เพชรนะครับ กับหนังสือกราดอนนะครับผมตัวนี้ นะครับผม ส่วนร่าง Master จะใช้เพชรกับเศษชิปทั่วไปนะฮะแล้วก็จะมีอาวุธประจำของ Mewtwo Y Resonance นะครับ Custop Berry นะฮะ ก็เพิ่มโอกาสติด crit 13% ให้กับ Mewtwo Resonance แล้วก็เพิ่ม cri นะครับ cri damage อีก 29% นะ นอกจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของตัวปั๊ม Z นะครับไม่ใช่ตัวปั๊ม Z ตัวปั๊ม Dynamax นะฮะของวิเจนี่นะครับ แล้วก็วิเจนี่ Master โอ้โหมีร่าง Master เยอะมากวันนี้นะครับ ใช้เพชรกับเศษชิปทั่วไปแลกนะฮะรวมถึง Volcanion Master ด้วยนะครับ Volcanion Master ก็ใช้เศษชิปกับเพชรแลกเช่นกัน รวมไปถึงอาวุธเฉพาะของมาเปโกะนะครับผม Golden Seed นะครับก็ใช้เศษชิป100แลกอาวุธบวก3ได้นะครับ อ่ะโอเคต่อมานะครับเราไปดูโปเกมอนที่ใช้เศษชิปทั่วไป 5,000 แลกกันบ้างสัปดาห์นี้เป็นคิวมิวทูนะ มิวทูเกราะนะครับผม 5,000 เศษชิปใครที่อยากจะได้ตัวเทพๆโกงๆเนี่ยผมแนะนำเป็นมิวทูเกราะเลยนะฮะโคตรโหดนะฮะอ่ะแล้วก็รวมไปถึงร่าง Master ด้วยครับใช้หนังสือ500นะครับผมแล้วก็นี่เลยอาวุธของประจำของมิวทูเกราะนะฮะก็จะเป็น Totem Gem คุณสามารถเอา Totem Gem นะครับไปสวิตช์เปลี่ยนเป็น Next Gen Armor ได้โดยการซื้อไอเทมที่ร้านค้านะครับผมถ้าเราใส่ Totem Gem ยังไม่เปลี่ยนร่างหนามนะต้องไปทำเป็น Next Gen Armor ก่อนนะครับ ก็ตัวนี้แนะนำนะครับให้แลกไว้นะครับแล้วก็นี่ครับสติกเกอร์ร่าง Master ของการ์ดอนใต้ดินนะครับผมแล้วก็มีร่างแฟลตด้วยนะวันนี้มีร่างแฟลตด้วยมีสติกเกอร์ Master ด้วยครบเลยนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับโปเกมอนที่ใช้เศษชิปนะครับแลกอีก1ตัวแต่ว่าจะเป็น 10,000 เศษนะครับจะเป็นใต้ทะเลนะครับไคโอกาใต้ทะเลนะแล้วก็ร่าง Master เนี่ยก็มีนะครับหนังสือการ์ดอนเช่นกันรวมไปถึงโปเกมอนพิเศษ2ตัวครับก็มีมาชโมร่างพิเศษกับตัวโลคอนนะครับอาโรล่าร่างพิเศษนะครับผมก็แลกได้โดยใช้เศษชิปไม่ใช่ชิปเดทเป็นหนังสือ200นะฮะ ต่อมานะครับก็จะมีนะครับคอสปีดนะครับผมสีทองนะครับใช้หนังสือ200โอ้โหเยอะมากนะแล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆพวกบัตรแต้มพยายามนะครับโลตอมต่างๆรวมไปถึงบริเวณต่างๆด้วยนะครับตรงนี้ รวมไปถึงในส่วนของ CD ทำลาย skill นะครับมาแล้วนะน้องๆมีน้องๆถามมาเยอะว่าเมื่อไหร่จะมานี่ครับมาแล้วนะ CD ทำลาย skill นะครับ CD ล็อก skill รวมไปถึงนี่เลยครับเครื่องประดับเซต Supreme นะฮะโอ้โหมาครบเลยนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวสำหรับสัปดาห์นี้นะมีหลายอย่างมากนะครับ ที่น้องๆถามหากันคือมันเอามารวมกันอยู่สัปดาห์นี้เยอะมากๆนะถือว่าดีมากเลยอยู่ที่ว่าใครต้องการไอเทมอะไรนะครับแล้วก็มีพวกแลกเศษชิปแลกใบ max นะครับผม นะฮะมีหมดเลยนะตรงนี้ และนี่ครับใครที่ ซื้อไอตัว รวมในคอสมาสามารถมาแปลงเป็นในส่วนของสติกเกอร์ร่าง Master ของอาซุสผู้กำเนิดได้นะครับผมแล้วก็นี่เลยครับปิดท้ายด้วยนะฮะโปเกมอนเทพนะครับระดับเนครอสมาร่างสุริยุปราคากับเนครอสมาร่างจันทรุปราคาครับสามารถมาแปลงแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ มันจะใช้โซกาเลโอนะครับกับตัวรวมนะ แล้วก็ลูอาน่ากับตัวรวมซึ่งมันมีขายในร้านค้านะครับมีสุ่มกาชาด้วยนะฮะ นอกเหนือจากนี้ก็มาแลกเป็นตุ๊กตาพาวเกียร์นะครับตุ๊กตาโพลีกอนแซดได้นะครับรวมถึงอุปกรณ์เมกาของเนคอสมาเฉพาะเลยนะก็มาแลกได้เป็นอาวุธบวก8นะครับและนี่เลยนะครับนี่เนคอสมามีให้แลกแล้วด้วยนะ สำหรับใครที่อยากจะเล่น necrozma นะครับ เอาไปทำร่าง Mega นู่นนี่นั่นก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะครับ ก็ใช้หนังสือกราดอนอยู่ที่ 750 ชิ้นนะในการแลก necrozma มาเล่นนั่นเองนะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มีโปเกมอนเทพเข้าเยอะมาก อุปกรณ์ต่างๆเข้าเยอะมากนะครับผม ถือว่าเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ค่อนข้างคิดหนักเหมือนกันว่าจะเอาไอเทมไหนดีนะฮะ ก็แล้วแต่เลยนะครับ มุมมองแต่ละคนนะครับ ขาดตัวไหนอยากได้ตัวไหนหนังสือมีไหมเศษชิปมีไหมก็มาแลกตัวที่ต้องการได้เลยนะครับผม โอเค ก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again.